ถ่ายภาพบนเวทีได้เลยครับเชิญเลยครับคุณมิกค์ ทองระย้านะครับผมคุณเปรี้ยว ทัศนียาคุณหลุยส์ เฮสนะฮะเจด้า ศรัณย่ารวมถึงพี่เอก สุดเขตด้วยนะครับ คุณโอ๊ต-รัฐธีร์นะฮะแล้วก็น้องพรีเมียร์ปรินพบเชิญเลยนะฮะ ถ่ายรูปเลยตรงนี้ได้เลยครับพี่โอ๊ตอ่าเดี๋ยวทีมงานเราจะจัดเลยนะครับนี่ พี่เอกก็ทำเพลงประกอบละครทั้งสองเรื่องเลยนะฮะทั้งแม่โขงและมนตราฟ้าฟื้นนะฮะ ที่พิเศษคือละครแม่โขงพี่เอกร้องเองด้วยนะฮะคุณเอกไม่เคยร้องเพลงประกอบละครเลยนะของช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราเนี่ยไม่ยอมใจอ่อนร้องเลยนะฮะ นี่นะฮะ คือภาพรวมของนักแสดงของเรานะครับ มาแล้วนะฮะ สแนปกันได้เลยนะครับ ย้ำตรงนี้นะครับไม่ใช่งานแต่งมิกกับเปรี้ยวนะครับ อะไรนะฮะทุกคนบอกให้จูบเลยเหรอฮะจูบเลยไม่ได้นะฮะ หรือว่าคุณจะจูบตรงนี้เลยอ๋อไม่ดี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 นะฮะ โอเค นะครับวันนี้ได้ข่าวแฟนคลับเตรียมเชือกมาด้วยนะฮะ เตรียมเหวี่ยงบ่วงบาทกันแล้วนะครับกับละครแม่โขงนะครับเป็นละครสุดไวรัลของเรานะฮะ เดี๋ยวได้คุยกันทุกเรื่องแน่นอนวันนี้นะฮะ เดี๋ยวมองกล้องกลางหน่อยฮะ วันนี้คุณโอ๊ตหล่อมากหล่อมากหล่อมากและหล่อมากจริงๆใช่ไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยอ่ะ <laughs> ยิ้มคิกคักหัวเราะคิกคักเลยนะ จ้าเอาแม่สวัสดีครับอ๋อครับโอ้ยได้เลยครับผมมาครับ ช่องเจ็ดโอเคครับทุกคนมือซ้ายครับขึ้นเลขเจ็ดมาเลยนะฮะสวัสดีทุกคนนะฮะ เอ พี่เมียวันนี้พร้อมไหมลูก
พร้อม พร้อมครับ ผมก็ยังไม่รู้พร้อมเรื่องอะไร
พร้อมที่จะเจอกับทุกคนไงลูกอ๋อพร้อมวันนี้มีคำคมไหมนี่เขามีคำคมด้วยนะคุณ วันนี้มีคำคมไหม
มีครับ
อ่าเดี๋ยวให้พูดเออ save ไว้ก่อนยังไม่ให้พูดยังไม่ให้พูด อ่ะน้องถามว่าแล้วจะให้พูดทำไม <laughs> อ่ะตอนนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านด้านล่างก่อนได้เลยนะครับผมนักแสดงของเรานะฮะ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับทุกท่านครับ
Backing track ดังขึ้นนิดนึงได้ไหมครับ ถ้าอย่างไงร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับ เหมือนเป็นภาพนี้ที่เจอในทุกคืน
พี่เอกสุดเขตครับผมโหสุดยอดมากครับพี่
ครับ ตื่นเต้น
นี่คือ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหรอ
ไม่ได้ซ้อมเลยตื่นเต้น
เสียงไม่สั่นเลยนี่คือเสียงร้องสดๆโอ้
ใช่ครับสดๆครับปกติไม่ไม่ค่อยขึ้นเวทีคนเดียวมันจะมีเพื่อนในวงด้วยอะไรเงี้ย
ฮะ
พอขึ้นคนเดียวก็จะเกรงๆนิดนึง
เอาไม่บอก ไม่บอกนี่
ไม่บอกอ๋อ
นักร้องนี่แถวหน้าหมดเลยนี่โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะหยิบยืมมาใช้งานนะครับ
ต้องชวนนะฮะ
ครับผม
อยากจะชวนไปออกจากเสียงคอนเสิร์ต on tour มากเลยอ่ะ
โอ้ยินดีมากครับ
อ่าพูดแล้วนะฮะทีมงานเช็คคิว
พูดพูดแล้ว เอาไปทั้งวงเลยนะครับเอาไปทั้งวงเลย
มันหักคอแปลกๆนะฮะพี่เอกครับนี่คือการค้นพบครั้งสุดท้าย
ครับ การค้นพบครั้งสุดท้ายครับผม
คือจริงๆต้องบอกว่าพี่เอกเนี่ยทำเพลงประกอบละครทั้งสองเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
เอาเพลงนี้ก่อนพี่รับ brief ยังไงฮะซึ้งมากๆเลยเพลงนี้
จริงๆก็พี่เวอร์
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าสาเหตุที่มาร้องเพลงนี้เพราะพี่เวอร์บอกเลยบอกว่า เรื่องหน้าชื่อเรื่องแม่โขง พี่จะให้เราร้อง
ครับ
เขาจิ้มมาแล้ว
โอ้โห
โดยที่ไม่ได้มีบีฟอะไรมาก่อนเลยเราก็เลยแบบอึ้งๆแล้วก็แบบ
เราก็เลยไม่รับ
จริงเหรอพี่พี่ยังไม่พี่ยังไม่บีฟผมเลยนะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงไม่ไม่ไม่เอาเราร้องเนี่ยแหละ
อ๋อจิ้มเลย
ก็เลยพอพี่เวอร์ใจมาก็เลยใจกลับว่าโอเคงั้นเป็นเรื่องแรกที่ร้องไห้ด้วยครับ
ครับ โอ้โหเพราะปกติเนี่ยพี่เอกก็คือทำเบื้องหลังเพลงประกอบละครเราในหลายๆเรื่องด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ยังไม่เคยร้องเลยเรื่องนี้ร้องร้องร้องเรื่องนี้เรื่องแรก
ฮะ เพื่อคุณเวอร์นะฮะเนี่ยนะฮะส่วนมนตราฟ้าฟื้นอันนั้นชื่อเพลงอะไรครับพี่
ธรรมดาที่รักเธอครับผม
โอ้โหอันนั้นก็เพราะแล้วก็กินใจมากๆนะครับ
ครับ ครับผม
รับ brief มายังไงบ้างเพลงนั้น
ก็จริงๆเราก็ได้อ่านเรื่องย่อนะครับผมแล้วก็ได้ดูได้ดูภาพของของละครนะครับก็อาศัยการตีความนิดนึงด้วยแล้วก็พี่เวอร์ก็ช่วยช่วยช่วยบอกนิดนึงด้วยว่าเพลงเร็วอยากได้ประมาณไหนอย่างเพลงเร็วของแม่โขงเนี่ยที่เป็นคุณสงกรานต์ร้องไว้ไม่ย้อนกลับครับก็จะเป็นเป็นเรื่องของการการที่เราเหมือนเป็นสัจธรรมอ่ะเหมือนเราทำสิ่งใดไปแล้วก็เราต้องได้รับผลกรรมแบบนั้นเพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะไม่ย้อนคืนคืนกลับมาเหมือนสายน้ำเหมือนแม่โขง
ครับ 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 ก็ต้องเป็นอย่างนั้น คุณมิกต้องฟังนะเรื่องแบบนี้ ที่มีวันนี้ก็เพราะเมื่อวานนะคุณนะ
โอ้ยไม่รู้ด้วย
อ้าวไม่ต้องไม่ต้องคุณปิดไมค์อยู่คุณไม่มีโอกาสตอบโต้ <laughs>
ครับ
ก็คือเวลาทำเพลงประกอบละครจะต้องอ่านเรื่องย่อ
ใช่ครับ
เช็คกับทีมงานผู้จัดเลย
ครับผม
โอ้แล้วคลังคำศัพท์พี่เอกเยอะมากแล้วเพราะมากจริง
ก็จริงๆก็คลังคำศัพท์บางทีก็จะได้มาจากในละครด้วยคือเราก็จะดูในเรื่องย่อบางทีก็จะมีคำดีๆมาอะไรเงี้ยครับเราก็จะวงเอาคำนั้นมาใส่ในเนื้อร้องด้วย
ฮะ
ครับ
แสดงว่าแรงบันดาลใจหาได้จากทีมงาน
จากทีมงานแล้วก็จากเนื้อเนื้อเนื้อร้องเออจากเรื่องย่อ
อ่าเรื่องย่อนะครับที่รวมกันมา
ครับ ใช่ครับ
นะครับจริงๆเพลงนี้ร้องยากเหมือนกันนะพี่
ยากยากแล้วร้องตอนบ่ายด้วย <laughs> ปกติเสียงมันจะมาตอนแบบเย็นๆไง
อ๋อยังไม่มายังไม่มา อ๋อก็จริง
ใช่ เวลาเราร้องเพลงเราร้องกลางคืนเสียงจะมาเย็นๆครับ
ครับ อ่านะครับ
นี่ก็เลยตื่นเต้นเลยร้องคนเดียวด้วย
แต่เมื่อกี้พร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ อ่าเพราะเห็นไหมฮะเปรี้ยวเสียงดังเลยโหวตเลยเพราะมาก
ขอบคุณมากครับ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวปั่นวิวกันได้นะครับทุกเพลงเนี่ย
ครับ
on แล้วนะครับผมทาง YouTube ซี
ใช่ครับก็
เจ็ด เอช ดี เนาะ
ใช่ครับในถ้าถ้าเป็นเอ่อเข้าไปดูเพลงใน ซี เอช เอช ดี นะครับก็จะเป็นภาพเป็นภาพละครแต่ถ้าใครอยากดูภาพนักร้องมาที่ Channel ของ Soulmate Sound นะครับซึ่งเป็น Channel ของที่ค่ายเราเองที่เราทำเพลงละครช่องเจ็ดก็จะมีหลายเพลงมากๆเลยนะครับ
ครับ ไปปั่นวิวกันได้เลย
ใช่ครับผม
จริงๆการทำเพลงระหว่างเพลงประกอบละครกับเพลงปกติส่วนตัวพี่เอกเองมันยากง่ายยังไงพี่ต่างกันยังไง
จริงๆต้องบอกว่าเพลงปกติอาจจะแอบยากกว่านิดนึงเพราะว่าเราต้องอาศัย
ครับ
inspiration จากจากข้างนอกอื่นๆหรือบางทีประสบการณ์ตรงที่เราเจอมาแต่ว่าละครเนี้ยก็จะมีคนเหมือนมีคนช่วยเราอย่างเรื่องแม่โขงก็จะมีพี่เวอร์ช่วยเราเหมือนเราเหมือนเราไม่ได้เขียนคนเดียว
อื่นๆใช่ไหมฮะ ครับ อ่า โอเค ครับ
ก็จะคุยกันพี่เวอร์บอกว่าเอ้ยตรงนี้ต้องตัดตรงนี้เนื้อตรงนี้ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
จริงๆเนื้อแรกก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับก็พี่พี่เวอร์ก็จะคอยบอกเอ้ยตรงนี้น่าจะไม่ใช่ในละครนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้มันสุดท้ายมันก็ออกเป็นแบบที่ทุกคนได้ยินนะครับ
ครับ คอยบอก ถ้าสมมุติจะต้องแบบแต่งเพลงให้คุณหลุยสักเพลงหนึ่งคุณเอกคิดว่าอย่างคุณหลุยเฮสเนี่ยฮะเพลงจะต้องเป็นแนวไหนสไตล์อะไรกันเนี่ย
ครับ เอออย่างอย่างในเรื่องเขาจะเป็นพญาครุฑใช่ไหมครับเขาจะมีความ
เอาจบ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 
โอ๊ยจะจะไม่ได้เหรอโอ๊ย
อ๋อโอเคเมื่อกี้ลมพัดเย็นดีนะครับพี่เอกแต่นิวเริ่มร้อนๆแต่ยังไงไม่รู้
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวคนก็น่าจะเดาได้แล้วเปล่าเขาไปพลังหยุดนกหยุดอะไรได้
พี่เวอร์พี่เวอร์ดูอยู่พี่เวอร์รู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนพูดก่อน <laughs> อ่ะ
แย่แล้ว
อ่ะความหล่อของคุณหลุยเนี่ยต้องประมาณนี้ต้องเพลงแนวไหนอะไรยังไง
ผมว่าชุดเขาแบบนี้ก็น่าจะเป็นร็อกนะครับเขามารองเท้าบูทเสื้อหนังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเค
น่าจะร็อกได้เลยอ่ะ
ครับ
จริงๆเหมาะนะถ้าจริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นเพลง title แบบเปลี่ยนเป็นพี่สงกรานต์เป็นคุณหลุยส์เฮสร้องก็น่าจะได้อยู่นะ
เอาเอาจริงๆนะเนื้อเสียงได้
ได้ใช่ไหมครับ
แล้วถ้าเป็นน้องเปรี้ยวกับน้องเจด้าล่ะฮะ
โอ้สองคนนี้ยังยังไม่เคย
อ่ะเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน
ไม่ใช่
เมื่อกี้พูดถึงหลุยเสียงดูหนักแน่นอยู่
ใช่ก็เราพูดถึงผู้ชายดูแมนๆไง
อ๋อโอเค
สองสาวก็ยังไม่ได้เห็นเขาร้องเอ้ยแต่ว่าเคยได้ยินว่าน้องเปรี้ยวร้องเพลงเพราะมาก
อ่าเจด้าก็ร้องเพราะ
มีคนมาแอบกระซิบแล้วอ๋อเจด้าด้วยใช่ไหมครับ
เจด้าด้วยคู่เลย
งั้นจะเป็นดูโอเลยดีไหมครับ
อ่าก็น่าจะดีส่วนคุณมิกเนี่ย
อ่า ยังไงครับ
ต้องเพลงแดนซ์เท่านั้นเขาเป็นเมนเต้นเขาเต้นเก่งมาก
ครับ
เผื่อปีหน้านะเพลงเชียร์วอลเลย์บอลพี่เอกได้เลย
อ๋อต้อง cover แล้วเพลงเพลงวอลเลย์บอลนี้ต้องมีท่าเต้นท่าเต้นต้องมาแล้ว
ต้องได้ คนนี้เขาเต้นแบบสนามเอาแล้วไม่ใช่
เอาไม้ใช้ได้แล้วอ้าว
โทษนะฮะทีมงานปิดไมค์มิกเลยฮะเพราะว่าคนนี้เขาปากแจ๋วมากเลยนะฮะคุณนิวหนวดต้านไม่อยู่อ่ะแต่เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมากนะครับผมเปลี่ยนเรื่องเลย
ครับผม
<laughs> พี่เอกครับอยากฝากอะไรกับแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี บ้างครับ
ก็ฝากละครเลยครับสองเรื่องนี้เลยนะครับแม่โขงแล้วก็มนตราฟ้าฟื้นนะครับผม
ครับผม ครับ
ก็ฝากละครสนุกมากผมเองก็ดูนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงประกอบละครด้วยนะครับผมทั้งสามเพลงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นของแม่โขงก็จะมีไม่ย้อนกลับการค้นพบครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ส่วนของมนตราฟ้าฟื้นก็จะมีเพลงธรรมดาที่รักเธอนะครับผมก็ฝากค่ายที่ทำเพลงละครช่องเจ็ดด้วยโซเมสซาวนะครับไปติดตามกันเยอะนะครับขอบคุณมากครับ
พี่เอก สุดเขตครับขอบคุณพี่เอกครับเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะ
ขอบคุณครับ